ชั้นออกไซด์อันนี้เราก็จะได้ MOSFET ขึ้นมานะครับ คุณสมบัติก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือว่าแรงดันที่ควบคุมเนี่ยจะเป็นบวกนะครับ อันนี้เป็นบวก เป็นบวกนะครับ อันนี้ วี จี เอส เนี่ยเป็นบวกนะครับ ซึ่งมันไม่เหมือนกับเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้นี้นะครับ ที่เป็นที่เป็นที่เป็น junction แรงดันต้องเป็นลบนะครับ คราวนี้ MOSFET เนี่ยข้อดีของมันนะครับก็คือ slope ตัวนี้ของมันเนี่ยเป็นเส้นตรง มันก็คือความต้านทาน อาร์ เอส R อาร์ ดี เอส ก็คือความต้านทานภายในตัวมัน อาร์ ดี เอส ตัวนี้เนี่ยมันมีผลเวลาที่คุณเอาไปใช้งานนะครับ ที่ผมเอาให้คุณดูคือวงจรขยายนะครับ ก็คือคุณให้มันปรับค่าความต้านทานตัวมันนะครับ เพื่อให้ได้แรงดันเนี่ยเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัว บี เจ ที เนี่ยเขาจะใช้กระแสนะครับ กระแสตรงนี้นะที่ไหลเข้าไปนะครับ แต่ว่าแรงดันตรงนี้เป็นแรงดัน พี เอ็น junction นะครับ ได้ ศูนย์จุดเจ็ด โวลต์ เพราะนั้นความต้านทานมันจะต่ำ เพราะฉะนั้น บี เจ ที เนี่ยทำงานด้วยกระแส ความต้านทานภายในมันต่ำ ความต้านทานทางด้าน control ตรงนี้มันต่ำ เพราะนั้นมันจะกินกินแหน่กินแหล่ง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 กำเนิดสัญญาณนะครับ คราวนี้มาตัวนี้นะครับ ตัว MOS ตัวเอ่อ junction FET ความต้านทานทางด้าน input เพราะเนื่องจากว่ามันใช้โวลต์และกระแสแค่เล็กนิดเดียวเอง มันก็จะมีความต้านทานภายในสูงกว่าตัวนี้ ไม่ค่อยกินสัญญาณอัตราขยายสูงกว่านะครับ คราวนี้ มาที่ตัว MOSFET นะครับ ไอตัวชั้นตรงเนี้ย ชั้นขา gate ตรงเนี้ย มันความต้านทานมันสูงมาก เป็นวงจรขาดเลย แต่ว่ามองเป็นรูปของประจุนะครับ ก็คือใช้แรงดันในการ control กระแส กระแส drain นะครับ เพราะนั้นอัตราขยายมันสูงมากนะครับ คราวนี้เวลาคุณเอามาใช้งานเวลาคุณเอามาใช้งานเนี่ยนะครับ เวลามันทำงานสุดๆนะครับ ก็คือแรงดันตรงนี้เนี่ยจะต่ำสุดนะฮะ แรงดันระหว่างเอ่อ output ก็คือ drain source ตรงนี้ ตอนที่มันทำงานสุดๆ ก็คือมันจะนำกระแสสุดๆ แรงดันแรงดันตกข้ามนี้จะต่ำสุดนะครับ อุปกรณ์ตัวไหนแรงดันต่ำที่สุดก็คือ ก็คือนี่นะครับ ก็คือ bipolar junction transistor ประมาณ ศูนย์จุดหก โวลต์ เวลามันทำงานสุดตัวนี้ตัวนี้ junction FET ก็สูงขึ้นมา MOSFET ก็สูงขึ้นมา แต่ MOSFET คุณต้องดูด้วยว่าแรงดันสูงหรือแรงดันต่ำ ถ้า MOSFET แรงดันต่ำนะครับ แรงดันตกคร่อมเนี่ยยังต่ำกว่าไบโพล่าทรานซิสเตอร์ซะอีก แรงดันตกคร่อมอาจจะเป็นมิลลิโวลต์เลย อาจจะประมาณสัก ร้อยมิลลิโวลต์ห้าสิบมิลลิโวลต์อะไรพวกนี้ แต่ ถ้า MOSFET เนี่ยคุณไปใช้กับแรงดันสูงเนี่ย แรงดันตกคร่อมตัวมันนะครับ drain source ตอนที่มันทำงานเต็มที่เนี่ยจะค่อนข้างสูงนะครับถึงสิบโวลต์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขาเลยพัฒนาอีกตัวหนึ่ง เป็น ไอ จี บี ที ก็คือทางด้าน output เนี่ยเป็นไบโพล่าแต่ว่าทางด้าน gate เนี่ยเป็น metal oxide นะครับ การทำงานของมันนะฮะ นะครับ อันนี้คือกระแส collector อันนี้คือ แรงดัน collector emitter นะครับ อันนี้ก็คือ V วี จี เอส นะครับ มากกว่า วี จี เอส threshold นะครับ แล้วก็สูงขึ้นไปเรื่อยๆ ไอ จี บี ที เนี่ย ที่เขาทำแรงดันต่ำสุดเนี่ยเขาทำได้แค่ประมาณ สองร้อย โวลต์ นะครับ แต่ว่าแรงดันตกคร่อมเนี่ยมันต่ำ มันประมาณ ศูนย์จุดหก โวลต์เท่านั้นเอง แต่ในขณะที่ MOSFET เนี่ย สองร้อย โวลต์เนี่ย แรงดันตกคร่อมเนี่ยมันก็ประมาณ ห้า โวลต์อ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาเราเลือก MOSFET เอามาใช้งานเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเล่นกับแรงดันต่ำ แต่ถ้าแรงดันสูงเนี่ยเขาจะเล่น ไอ จี บี ที กัน ไอ จี บี ที เนี่ย ตอนนี้ที่เขาทำกันนะครับ สองร้อย โวลต์ หกร้อย โวลต์ หนึ่งพันสองร้อย โวลต์ หนึ่งพันเจ็ดร้อย โวลต์ สามพันสามร้อย โวลต์ หกพันห้าร้อย โวลต์ คุณก็ถามผมว่าอาจารย์แล้ว หนึ่งพันสองร้อย โวลต์เนี่ยใช้กับอะไรหรอ ห้าร้อย โวลต์ใช้กับอะไรหรอ หกร้อย โวลต์ใช้กับอะไรหรอ หกร้อย โวลต์เนี่ยเขาก็ใช้ใช้กับไฟไลน์ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นี่แหละครับ เอาไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์เนี่ยมาแปลงเป็นไฟ ดี ซี ก็ได้ประมาณ สามร้อย โวลต์ ดี ซี นะครับ แล้วอุปกรณ์ ไอ จี บี ที ที่ใช้อะก็ต้องใช้ หกร้อย โวลต์ แล้ว หนึ่งพันสองร้อย โวลต์ล่ะ ก็ใช้กับแรงดัน สามร้อยแปดสิบ โวลต์นะครับ ไฟโรงงานครับ แปลงออกมาเนี่ย สามร้อยแปดสิบ โวลต์เนี่ยแปลงออกมาก็ได้ประมาณ ห้าร้อย กว่าโวลต์ นะครับ อ้าว แล้ว หนึ่งพันเจ็ดร้อย ใช้กับอะไรอ่ะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ก็ใช้กับระบบไฟ หกร้อยเก้าสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ แล้ว สามพันสามร้อย ล่ะ ก็ใช้กับ ผมจำไม่ได้แล้วพันเท่าไหร่ก็จำไม่ได้แล้ว หกพันหกร้อย อ่ะ เอ่อ หกพันห้าร้อย โวลต์อ่ะ ก็ใช้กับแรงดันประมาณ สามพันสามร้อย โวลต์มั้ง
อาจารย์ช่วยอธิบายว่าไอ้สองร้อยยี่สิบเนี่ยแปลงแล้วมันเป็นสามร้อยโวลต์ได้ไง
ได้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  ได้ คราวนี้ อันนี้ผมคิดว่า ถึงเวลาแล้ว ได้ได้เวลาแล้วนะ เที่ยงครึ่งแล้วนะ โอเค ออเดอร์ยกออก อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโทษทีโทษที โอเค ดูนะครับ อันนี้มาเข้าเรื่อง เริ่มเราเราเราดูมิเตอร์ที่ที่ที่ใช้งานก่อนก็คืออันหนึ่งคือมิเตอร์ มิเตอร์แบบเข็มคือมิเตอร์อนาล็อก อันนึงก็คือมิเตอร์แบบดิจิตอลดิจิตอลมันเป็นตัวเลขก็ดีอ่านง่ายดีมิมิเตอร์แบบเข็มเนี่ย มันมีข้อเสียตรงที่ว่าเวลาเรามองมองเข็มเราต้องมองให้ตรงเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าทางด้านตรงนี้เนี่ยมันจะมีกระจก มันจะมีกระจก เพื่อทำให้เรามองนี่ฮะเข็มทับกับเงาเข็มนะครับ มิเตอร์อนาล็อกเนี่ย เข็มเนี่ยนะฮะมันจะสวิงนะครับก็คือใช้หลักการของการการผลักกันของแม่เหล็กก็คือข้างในจะมีแม่เหล็กถาวรแล้วก็มีแล้วก็มีขดลวดขดลวดเคลื่อนที่นะครับ แล้วไอ้มิเตอร์มิเตอร์เข็มเนี่ยมันก็กินกระแสน้อยสุดเนี่ยประมาณสี่สิบสี่ไมโครแอมป์ น้อยสุดละ นะครับเพราะฉะนั้นมิเตอร์เข็มอันนี้เนี่ยมันก็กินกระแส ก็อยู่ที่ประมาณสี่สิบสี่ไมโครแอมป์เนี่ยแหละ แต่คราวนี้ไอ้ตัวไอ้ไอ้ไอ้มิเตอร์เข็มนี้นะครับไม่ต้องใช้ไฟ นะครับไม่มีถ่านก็วัดได้วัดโวลต์วัดแอมป์ได้ แต่ที่เราใส่ถ่านเพื่อว่าเราวัดโอห์มนะครับที่เราวัดโอห์มเนี่ยเพื่อเราต้องการที่จะให้ถ่านเนี่ยจ่ายกระแสไปผ่านความต้านทานแล้ววัดกระแสผ่านความต้านทานแล้วแล้วตีสเกลมาเป็นโอห์ม นะครับเพราะนั้นมัลติมิเตอร์เนี่ยที่ใส่ถ่านเนี่ยเพื่อวัดโอห์มเท่านั้นเองถ้าไม่ใส่ถ่านเนี่ยใช้ได้วัดโวลต์วัดแอมป์ได้ นะครับ คราวนี้มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ย ข้างในมันมีวงจรขยายมีวงจร A to D ก็คือแปลงอนาล็อกเป็นดิจิตอลแล้วก็มีวงจรแปลงให้เป็นตัวเลขฐานสิบให้เราเห็นเนี่ย นะครับ และข้างในก็จะมีวงจรขยายวงจรจัดการสัญญาณเยอะแยะไปหมดเลย นะครับแล้วมีวงจรขยายแปลงสัญญาณ เอ ซี เนี่ยเป็น ดี ซี แบบ อาร์ เอ็ม เอส นะครับแบบ root mean square นะครับแต่ว่ามิเตอร์เข็มเนี่ย ค่าที่ชี้เนี่ยจะเป็นค่าเฉลี่ย เพราะฉะนั้นมิเตอร์เข็มเนี่ยเวลาวัดไฟ ดี ซี โอเควัดได้ เวลาวัดไฟ เอ ซี เข็มไม่กระดิกเพราะเนื่องจากว่าเข็มเนี่ยมันมันแกว่งบวก นะครับในซีกบวกของรูปคลื่นแกว่งลบในซีกลบของรูปคลื่นคราวนี้ถ้าเกิดว่ารูปคลื่นเนี่ย มันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากเข็มก็อยู่กับที่เลยไม่ไปไหน นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเคยลงแลบ คุณตั้ง range โวลต์ ดี ซี คุณไปวัดไฟ เอ ซี เข็มไม่กระดิก นะครับ คราวนี้คราวนี้ทำไมมันมันมันมี range แอมป์ล่ะ ข้างในเนี่ยเขาใส่ไดโอด rectify แปลงให้เป็น ดี ซี นะครับเพื่อทำให้เราเนี่ยเพื่อให้เข็มเนี่ยชี้ไปที่ทางเดียวมันถึงจะเห็นค่าได้ นะครับส่วนมิเตอร์ดิจิตอลเนี่ย ข้างในมันมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ทำการ ขยายสัญญาณทำการแปลงสัญญาณทำการ display เพราะนั้นก็ต้องใส่ถ่าน นะครับข้อดีของมันก็คืออ่านได้แม่นยำ นะครับคนไม่เรียนมาก็อ่านค่าออกว่าค่าค่าเท่าไหร่ นะครับ แต่ข้อเสียของมิเตอร์ดิจิตอลก็คือว่า ค่าตัวเลขเนี่ย มันจะกระพริบ นะครับ เขาพยายามกระพริบช้า เพราะว่าถ้ากระพริบเร็วคุณอ่านไม่ได้ เขาพยายามทำให้กระพริบช้า คราวนี้เวลากระพริบช้าเนี่ยบางครั้งเนี่ยสัญญาณอนาล็อกเนี่ยที่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยอาจจะอ่านไม่ได้ ต้องใช้มิเตอร์เข็มอ่าน เพราะฉะนั้นคุณจะสังเกตว่าผมถือมิเตอร์ทั้งคู่มาเพราะว่าในงานสนามผมใช้ทั้งคู่ ใช้ทั้งมิเตอร์เข็มและมิเตอร์ดิจิตอลวัด นะครับเพราะบางบางงานเนี่ยบางบางอย่างเนี่ยเอามิเตอร์ดิจิตอลวัดไม่ได้เลย อ่าอ่าอาจารย์รบกวนอาจารย์หยิบให้ดูได้เลยฮะอาจารย์อาจารย์เปิดเปิด clamp meter ให้เขาดูก็ได้ฮะเนี่ยนะทั้งหมดเลยครับเนี่ย เอาเอามิเตอร์ดูได้เลยครับ มิเตอร์ที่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 อาจารย์นันถือเนี่ยตัวนี้นะฮะ เอ่อมันเป็นทั้งโวลต์ทั้งแอมป์นะครับแล้ววัดวัตต์ได้ด้วยฮะตัวนี้ ตัวนี้วัดวัตต์ได้ด้วยฮะตัวนี้วัดวัตต์ได้ด้วย
เอาไทยไปวัดวัดดู
ตัวนี้วัดวัตต์ได้ด้วย นะครับ ก็มีตัวนี้นะครับ ตัวนี้ หยิบไปดูก่อนแล้วค่อยมาเล่น อ่าหยิบไปดูก่อนนะเอ่อเผื่อแผ่คนอื่นด้วยนะครับ
ส่งต่อส่งต่อ
ส่งต่ออ่ะ ตัวนี้ ตัวนี้วัด ดี ซี ได้ด้วยนะ ส่วนใหญ่ clamp meter เนี่ย clamp meter เนี่ยถ้าเป็นแบบเข็มนะครับจะวัด ดี ซี ไม่ได้ แต่ clamp meter ตัวนี้เนี่ยมันวัด ดี ซี ได้ ทำไมมันวัด ดี ซี ได้ก็เพราะว่า ก็เพราะว่าข้างในเนี่ยมันเป็นวงจรอิเล็กทรอนิกส์ แต่ว่ามิเตอร์เข็มเนี่ยมันจะเป็นอนาล็อกก็ที่ผมบอกคุณไงครับว่ามิเตอร์เข็มเนี่ยไม่ใส่ถ่านก็ใช้ได้ แต่มิเตอร์ดิจิตอลเนี่ย ไปตายหน้างานถ่านหมดเสร็จแปลงานปล่อยเลยเพราะฉะนั้นผมถึงต้องมีมิเตอร์เข็มด้วย การในกรณีที่ว่ามิเตอร์ดิจิตอลเนี่ยเกเรผม ผมก็เอามิเตอร์เข็มวัด นะครับ ตอนนี้คุณจะเห็นว่าอันนี้เป็นยี่ห้อฟุกนะครับชื่อไม่ดีเลย เฮ้ยมันวัดได้ไงฟุกดีใช่ไหมครับ แต่อันนี้ดัง
เป็นพระเอกนะครับยี่ห้อนี้
ยี่ห้อนี้เป็นพระเอกแต่โทษทีนะยี่ห้อนี้
ชื่อพระเอกนะ
บางครั้งเนี่ย อันนี้เล่าให้ฟังแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลบออก
เดี๋ยวไปลบออกนะฮะก็คือ เขาเนี่ยพยายามทำให้เป็นหนึ่งในวงการมิเตอร์ เขาจะซื้อ มิเตอร์ยี่ห้ออื่นยกตัวอย่างเช่นเมจิ ที่เป็นคู่แข่งหรือไม่ก็ยี่ห้อชูวินอันนี้เนี่ย มิเตอร์เก่งอะไรเนี่ย ชูวิน
แล้วซันวา
ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่มิเตอร์มิเตอร์ไอ้ดิจิตอลเมื่อกี้ที่เป็นแคมป์อีกตัวนึงอ่ะ เออตัวนั้นอ่ะตัวนั้นอ่ะชูวิน แล้วก็จะซื้อเนี่ยมาซื้อมาเฉยๆแล้วก็ไม่ทำตลาดก็คือให้ให้แบรนด์นี้ตายไปเหมือนแบบ เหมือนแบบเอ่อ วอลไอกินวอลของไอ้ยูนิลิเวอร์ ซื้อโฟร์โมสมา มาเฉยๆไว้มา freeze ให้โฟร์โมสมันตายไป
มาแช่เย็น
ไม่ได้เปิดโลกครับ ก็คือว่าก็คือว่ามันเป็นรายการทำลายแบรนด์ทิ้ง ซึ่งไม่มีคู่แข่ง นะครับ อยากจะรู้ ซื้อเสร็จปุ๊บแล้วก็ไม่ทำตลาดซื้อไปก็ตายออก นะครับ แต่ตอนนี้ จุดน้ำดำนะครับจุดน้ำดำในเมืองไทยเนี่ย
โลโล
ได้ก็คือมีโค้กกับเป๊ปซี่
เอาสักหน่อยครับ
นะครับโค้กกับเป๊ปซี่นะครับ เอ่อเป๊ปซี่เนี่ยเสริมสุข ใช่ไหมครับเป็นของเสริมสุข ส่วนโค้กเนี่ย นะฮะคนที่ได้สัมปทานมามีอยู่สองเจ้าก็คือไทยน้ำทิพย์นะครับกับหาดทิพย์
อาทิตย์อยู่หัดใหญ่
หาดทิพย์เนี่ยเขาได้โควต้าภาคใต้ นะครับไทยน้ำทิพย์ได้ได้โควต้าจากจากจังหวัดอะไรขึ้นมาเนี่ยจนกระทั่งถึงภาคเหนือ ตอนนี้เนี่ยไทยน้ำทิพย์เออตอนนี้เนี่ยโค้กก็จะมาเอง ไทยน้ำทิพย์ก็เลยทำบิ๊กโคล่า นะครับอันนี้อันนี้เป็นเกมทางธุรกิจนะรู้รู้
เป๊ปซี่เขาก็มาซื้อแล้วใช่ไหม
ผมผมก็ต้องเรียกว่าตามข่าวแบบห่างๆไม่ได้ตามอะไรมากมายนักนะครับการนี้อันนี้อันนี้เล่าให้ฟังสนุกสนุกนะครับรู้ว่าในโลกนี้เขาเล่นกันอย่างนี้นะ
คือมันมีเรื่องหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังเรื่องบริษัทพวกพลังงานนะอาจารย์ ถ้าเป็นบริษัทพลังงานดีๆที่ทำโซลาร์เซลล์ตัวเนี้ยอาจารย์อาจองค์บอกว่าบริษัทน้ำมันมาซื้อ ซื้อหุ้นเลยนะ ซื้อเพื่ออะไร ซื้อเพื่อฟรีดเหมือนกันเพราะว่าเขาไม่อยากให้ พลังงานทดแทนตัวอื่นเนี่ยโตคน
โตเพื่อที่จะทำให้คนเนี่ยใช้น้ำมันและแก๊สธรรมชาติ
คนจะต้องใช้น้ำมันนะครับอันนี้คือเป็นเป็นเรื่องทางธุรกิจเลยนะเราต้องรู้นะครับดรดมบอกว่าแกทำบริษัทโซลาร์เซลล์ในประเทศเนี่ยแล้วบริษัทน้ำมันมาซื้อซื้อแล้วก็ปิดเฉยเลย ซื้อหุ้นมาเลยนะทุ่มซื้อเลยนะแล้วปิด จบเลย
ก็ อ่ะอาจารย์อาจารย์นันเขาเขาชี้เรื่องนี้มาผมก็เล่าต่อให้ฟังนะฮะคือผมอยากจะให้พวกเรานี่นะฮะฉลาด นั้นรู้ว่าในโลกนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับในโลกนี้เกิดอะไรขึ้นก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยววิดีโอลบออกครับ อันนี้อันนี้เล่าเล่าให้ฟัง นะฮะ ก็คือ มันจะมีกลุ่มธุรกิจระดับโลกนะครับ นะฮะยักษ์ยักษ์ใหญ่เลยก็คือ Exxon Exxon ก็คือ Esso บริษัทโมบิล บริษัทเท็กซาโก นะครับบริษัทเชลเอ็กซ์พลอเรอร์ นะฮะและบริษัท บี พี นะครับ เขาจะพยายามหาแหล่งน้ำมันในโลกนี้ โดยใช้วิธีการที่คุณคาดไม่ถึง นะครับแล้วถ้าเกิดคุณคาดถึง คุณยังมาคิด
คาดไม่ถึงนี่เข็มขัดสั้นหรือเปล่า
ใช่ครับถ้าเกิดคุณคิดคุณคิดคุณคิดถึงใช่ไหมครับคุณคิดคุณคิดออก คุณจะมีความรู้สึกเลยว่าเฮ้ย มันจงใจทำอย่างนี้เลยเหรอ มันจงใจทำอย่างนี้เลยเหรอ เอายกต่อยกตัวอย่างง่ายๆ ที่เรา รู้ข่าวว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อเกิดเหตุการณ์จลาจลที่ไหนนะ ซีเรียใช่ไหมครับ ก่อนหน้าซีเรียคืออะไร ลิเบียใช่ไหมครับ แล้วก่อนหน้าลิเบียคืออะไร อิรักใช่ไหมครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย เขากำลังจะแย่อีกประเทศหนึ่งอ่ะก็คืออิหร่านใช่ไหมครับ ประเทศที่ผมกล่าวมาทั้งหมดคือประเทศที่มีน้ำมันนะครับ แล้วถามจริงๆว่า เขาทำเพื่ออะไร เขาทำเพื่อขุดน้ำมันมาขายใครทำ อเมริกาและยุโรปนะครับ คุณตามข่าวดีๆนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ อย่าง กรณีลิเบียเนี่ย มันเป็นมันเป็นเพราะว่าลิเบียเนี่ยจะขาย น้ำมันโดยที่ไม่ผ่านเงิน ยู เอส ดอลลาร์ นะครับตอนนี้เนี่ยไอ้กลุ่มพวกนี้เนี่ยกลุ่มบริษัทน้ำมันพวกนี้เนี่ย เขาดำเนินเขาเขาดำเนินเขาดำเนิน strategic นะครับก็คือ เขาเรียกว่า petrodollar petro ก็แปลว่าน้ำมัน ดอลลาร์ก็คือเงินดอลลาร์ ก็คือเขาเนี่ย รู้ว่าทั่วโลกเนี่ยต้องใช้พลังงาน พลังงานที่ใช้ก็มาจากสองแหล่งก็คือ เอ่อ petro ก็คือน้ำมันดิบที่เป็นของเหลว และก๊าซธรรมชาติก็คือ natural gas ที่เป็นแก๊สนะครับ ซึ่งบริษัทที่ขายน้ำมันนะครับใหญ่ๆในโลกนี้ก็คือบริษัทอเมริกาก็ ก็กี่บริษัทที่ผมเล่าให้คุณฟังนั่นแหละ คราวนี้เงินดอลลาร์มาเกี่ยวอะไรด้วยล่ะเพราะเงินดอลลาร์เนี่ยมันเป็นสื่อกลางในการซื้อขาย นะครับ แล้วทำไมเนี่ยที่ต้องบีบบังคับให้ใช้ดอลลาร์ซื้อขาย ก็เพราะว่าดอลลาร์คือแบงก์กงเต็ก
พิมพ์ทุกวันครับวันละล้านล้านเหรียญ
ตอนนี้นะครับเบนเบอร์นาเก้โป้งเหน่งเรานะครับผมผมพูดอย่างเงี้ยคุณไม่หัวเราะหรอกแต่คนอยู่ในวงการจะหัวเราะเลยอะ ออก คิว อี สาม เรียบร้อยแล้ว แต่ คิว อี สาม ของเขาเนี่ยจะเป็นรายการทยอยทุกเดือน ผมว่าคุณตามข่าวว่า คิว อี สาม คิว อี สาม แปลศัพท์ง่ายๆเลยก็คือว่า เอากระดาษมาเขียนเงินใส่เข้าไป แล้วก็เอาไปใช้งาน พูดตอนตรงๆเลยก็คือการสร้างเงินจากอากาศ โดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่ได้ทำอะไรเลยนะแม้แต่นิดเดียวแค่เอาแค่เอากระดาษมาเขียนเงินลงไปเฉยๆงั้นน่ะมาเขียนตัวเลขลงไปเฉยๆงั้นน่ะ ก็ได้เป็นเงินใช้มาแล้วอะเงิน ยู เอส ดอลลาร์เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องหาวิธีการน่ะในการทำยังไงก็ตามเนี่ย ให้ไอ้นี่เนี่ยมันคือเงินไม่ใช่กระดาษ ผมคิดว่าตอนสมัยคุณเด็กๆเนี่ยคุณเคยขอตังค์แม่ หรือขอตังค์พ่อแล้วพ่อก็เอากระดาษเนี่ยมาเขียนเงินให้คุณแล้วใส่ใส่ให้คุณ เช่นเดียวกัน เช่นเดียวกัน ตอนนี้มันเกิดอย่างนี้อยู่ เขาพยายามที่จะทำให้อันนี้มันศักดิ์สิทธิ์ว่ามันเป็นเงินจริง ก็คือบีบบังคับว่าเฮ้ยคุณต้องใช้ดอลลาร์เพราะนั้นดอลลาร์มันถึงจะมีค่า ถ้า ทุกประเทศไม่ใช้ดอลลาร์ดอลลาร์คืออะไรล่ะ ก็คือแบงก์กงเต็ก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เขาถึงพยายาม บีบให้ใช้ดอลลาร์ เอ่อ เอ่อซัดดัม ไม่ใช้ดอลลาร์ในการที่จะ ขายน้ำมัน ซื้อน้ำมันติดต่อกัน นะครับ ก็เลยโดน นะครับ แล้วจีนนะครับเขาทำธุรกรรมซื้อขายน้ำมันกับอิหร่าน ไม่ผ่านดอลลาร์ ก็โดนดอลลาร์ก็ก็โดนอเมริกาเนี่ยเอ่อ sanction คุณจำได้ไหมครับ sanction นะฮะหาว่าเฮ้ย คุณเนี่ยไม่ปฏิบัติตามเลยทำไมไม่ใช้ดอลลาร์อะไรอย่างนี้ นะครับ แล้วก็บริษัทเงินทุนหลักทรัพย์ เจ พี Morgan หรืออะไรเนี่ยผมจำไม่ค่อยได้ถ้าคุณตามข่าวจะรู้ ก็โดนโดนปรับว่าเฮ้ยทำไมคุณไปยุ่งยากธุรกรรมอันนี้ที่ไม่ผ่านดอลลาร์ล่ะ อันนี้คุณมองเกมให้ออกนะครับว่าอันนี้คือเกมระดับโลกเลยนะ คุณมองให้ออกนะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น แล้วคุณคิดว่า ไอ้เงินอันนี้เนี่ยที่มันที่มันเขียนตัวเลขลงมาในกระดาษเนี่ยแล้วเป็นเงินดอลลาร์มาใช้กันเนี่ย นะครับ มันก่อให้เกิดอะไรในโลกนี้
เสียดุลยภาพ
คือเงินเฟ้อทั่วโลกครับ เงินเฟ้อทั่วโลกครับ ตอนนี้เนี่ยตอนนี้อัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทไทยเนี่ยเป็นเท่าไหร่ละสามสิบใช่ไหมครับ สามสิบใช่ไหมครับแล้วคุณคิดดูว่าสามสิบเนี่ยมันเป็นมานานยังอะ กี่เดือนกี่ปีละ สี่ปีห้าปีใช่ไหมครับแล้วคุณทราบไหมครับว่าเมื่อ สี่ห้า ปีที่แล้วเนี่ย มันมี คิว อี สองไปมาแล้วนะตอนนี้ คิว อี สาม แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าเกิดว่าเกิด คิว อี สาม เนี่ยก็คือว่ามีมีมีแบงค์มีแบงค์ไอ้ แบงค์กงเต็ก ยู เอส ดอลลาร์ออกมาเนี่ย นะครับ แล้วอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยยังเป็นสามสิบบาทต่อหนึ่ง ยู เอส ดอลลาร์เนี่ยหมายความว่าอะไร หมายความว่าเงินไทยเราอ่อนค่าลงด้วยนั่นก็คือ เงินเราเฟ้อขึ้น นะครับ
ยังไงครับอดอลลาร์ออกมาทุกวัน
เพราะจะ
แต่ว่าแลกเงินบาทได้เท่าเดิม
เท่าเดิมนะ
แสดงว่า
นั่นหมายความว่าค่าเงินบาทเราด้อยค่าลงด้วยนะ
ดอลลาร์พิมพ์ทุกวันนะครับแต่ของเราไม่ได้พิมพ์ต่อนะครับ
ดูดีๆนะ เพราะนั้นเงินเฟ้อทุกวันนะครับเพราะนั้นคุณระวังนะครับเงินเงินในกระเป๋าคุณนะระวังให้ดีๆ
ดูดูกระเป๋าด้วยครับกระเป๋า
นะฮะอันนี้เนี่ยมัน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 เกิดกรณีนี้อยู่นะครับเพราะนั้นเพราะนั้นผมเล่าให้ฟังนะครับเล่าให้ฟังว่าคุณมองคิดดูว่ามันเกิดอย่างนี้ขึ้นมานะจะ คุณจะทำยังไง นะฮะ
เริ่มตั้งแต่เรื่องมิเตอร์เรื่องการซื้อซื้อเทคโอเวอร์
โอเค
ก็เห็น
ขอบคุณนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะเสียเวลาพวกเราเดี๋ยวกลับกลับเข้าเรื่องดีกว่ากลับเข้าเรื่องดีกว่า คือคือคือจริงๆแล้วเนี่ย สมัยก่อนเนี่ยสมัยก่อนที่ผมสอนเด็กเนี่ยผมก็ผมก็ผมก็จะชี้เรื่องพวกนี้ให้ฟังว่าเรื่องรอบตัวให้ฟังว่าเฮ้ยคุณต้องฉลาดเรื่องเรื่องเรื่องนั่นด้วยนะเรื่องรอบตัวด้วยนะ ต่อให้คุณเรียนจบด็อกเตอร์เนี่ยคุณก็มีความรู้แค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของโลกนี้เท่านั้นอีก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คุณต้องหาเองเพราะฉะนั้นคุณต้องมีวิธีในการหาความรู้ และก็ความรู้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นสองเท่าภายในเวลา ห้าถึงสิบ ปี ความรู้จะเพิ่มขึ้นสองเท่าเลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณหยุดนิ่งก็คือคุณล้าหลัง นะครับเพราะฉะนั้น ผมจึงชี้ให้คุณดูนะครับว่าข่าวที่คุณดูทุกวันนี้อย่าเชื่อ เพราะว่าคุณดูข่าวด้านเดียว เพราะว่าหกสถานีทีวีไทย ซื้อข่าวจากฝรั่ง สามสำนักข่าวต่อไปนี้คือรอยเตอร์ ซี เอ็น เอ็น และ เอ พี นะครับสาม หกสถานีซื้อมาเหมือนกันเดะ หกชุดเหมือนกันเดะแล้วมีถามด้วยนะว่าจะเอาแปลหรือไม่แปล นะครับเพราะนั้นคุณเปิดข่าวเหมือนกันหมดทุกช่อง นะครับแล้วเป็นมุมมองฝรั่ง นะครับ
ดูช่องสามด้วยมุมมองสรยุทธ์
สรยุทธ์นี่ต้องเรียกว่าเต้าข่าว นะครับเขาเรียกว่าโม้ข่าว นะฮะ ดูให้ดีๆดูให้มีสาระนะครับคุณดูให้ดีว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาจับอะไรต่ออะไรอะไรเป็นอะไรอะไรยังไง นะครับสิ่งที่คุณเห็นสิ่งที่ข่าวออกมา เป็นเรื่องที่เขาแต่งขึ้น เพื่อที่จะหาความชอบธรรมในการทำอะไรบางอย่าง นะครับเพราะนั้นคุณต้องตามให้ทัน อย่าไปตามกระแสเขา อย่างคุณจำข่าว ข่าวตรุษจีนหรือวาเลนไทน์ได้ไหมครับเมื่อต้นปีอะ ที่มีการวางระเบิดในในกรุงเทพอะ จำได้ไหม นะครับเขาบอกว่าเป็นคนอิหร่านวาง แต่เดชะบุญนะครับที่แผนนะเขาวางแล้วมันไม่สำเร็จก็คือไอ้มือปืนที่คอยฆ่า มือวางระเบิดเนี่ยยิงพลาดยิงโดนขา มันไม่ตาย สอบสวนไปสอบสวนมาดันกลายเป็นคนอิหร่านที่ฝ่ายตรงข้ามรัฐบาลอิหร่าน เขาหาความชอบธรรมเพื่อที่จะ โจมตีอิหร่าน นะครับคุณมองให้ออกนะครับเพราะนั้นข่าวมาเลยเงียบไปเลย ข่าวมันเลยเงียบไปเลย นะครับอ่ะกลับเข้าเรื่องเราดีกว่านะ ก็ขอให้เรา ขอให้เราดูอะไรนะครับพยายามทำความเข้าใจนะครับ นะครับเชื่อใน เชื่อในคำสั่งเชื่อในคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ อย่าเชื่อในสิ่งที่เห็น อย่าเชื่อในสิ่งที่ฟัง นะครับอย่าเชื่อเพราะเราเป็นอาจารย์ จงเชื่อด้วยวิจารณญาณและ การตรึกตรองของคุณ นะครับ อ่ะต่อครับ ออันนี้อันนี้เขาเรียกจอส เปิดออกมานะครับแล้วก็หนีบแค่สายสายเดียว นะครับยกตัวอย่างเช่น สายสายสายเข้าเอ่อเครื่องใช้ไฟฟ้ามีอยู่สองเส้น นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสายเข้ามาสองเส้นนะครับก็คือมี มีมีมีไฟเข้าแล้วไฟออกเพราะนั้นเวลาเราวัด นะครับให้ ให้แคมเข้าไป เส้นใดเส้นหนึ่ง นะครับ
ลองวัดดูเลยไหมลองวัดดูเลยไหม
อ่าอ่าเดี๋ยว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 ค่อยวัดให้ดูครับนะครับคราวนี้ สมมุติว่าถ้าเกิดว่าเราเราแคมสองเส้นพร้อมกันล่ะ กระแสไหลเข้ากระแสไหลออกมันเท่ากันเพราะนั้นอ่านได้เป็นศูนย์ คุณก็ถามผมว่า อาจารย์ แล้วมีโอกาสไม่เป็นศูนย์ได้ไหมมี ถ้าไฟมันรั่วลงลงลงดิน อ้าวมันรั่วลงดินได้ยังไงอ่ะ ก็เพราะว่าไฟที่ที่ปลั๊กเราเนี่ย นะครับ มาจากหม้อแปลงการไฟฟ้าซึ่งแปลงไฟที่นี่มันการไฟฟ้าภูมิภาค ยี่สิบสองกิโลโวลต์ นะครับแปลงมาเป็น สามเฟสสี่สายก็คือ สองร้อยยี่สิบทับสามร้อยแปดสิบ นะครับมีสาย neutral แล้วเขาเอา neutral นี่ลงดิน นะครับที่หม้อแปลงทางด้าน output ทางด้าน secondary เพราะฉะนั้น ที่ปลั๊กเนี่ยขั้วขั้วหนึ่งเนี่ยจะต่อลงดินอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย มัน ลงดินกระแสไหลเข้ากระแสไหลออกจะไม่เท่ากัน กระแสที่อ่านได้ถ้าเราแคมป์สองเส้นเนี่ย มันจะไม่เป็นศูนย์ ได้เป็นเท่าไหร่บ้าง ก็ยกตัวอย่างเช่น ห้ามิลลิแอมป์สิบมิลลิแอมป์สามสิบมิลลิแอมป์ก็คือไฟรั่วนั่นเองอะ แล้ว แล้วหลักการนี้เนี่ยเขาเอามาทำเครื่องตัดไฟรั่วไง
มันเช็คไฟ
เครื่องเครื่องตัดไฟรั่วไงครับ
ขยับ
อ๋ออ๋อมันจะหลุดใช่ไหมครับ
ใจว่าอย่างนั้นมันเลยแก๊ก
นะครับ ก็ ก็
ไม่ติดแล้ว
อ๋อสวิตช์สวิตช์แหมง่ายๆเอง ก็ ก็เลยก็